ที่ให้เธอทั้งใจ ไม่ได้ให้ทุกวันโอ้ยดึงดราม่าเลยเหรอคะแป๊บนึงค่ะ
เราดึงเลยเราอยากรู้ว่าเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เราสองคนเนี่ยรู้สึกว่าแบบหูเราสนิทกันขนาดนี้เลยเหรอพี่จ๋า
แป๊บนึงนะคะ อ๋อยังไม่เป็นเรื่องดราม่าคือพูดง่ายๆเลยอะค่ะหนูคิดว่าการที่เราจะ
อ่า
สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่ามันจะต้องผ่านแบบอะไรมาเรื่อยๆถ้าไม่ใช่ก้าก็คงมองไม่ออกว่าใครจะมาทำงานด้วยกันได้อะค่ะ อะไร
เนี่ยคือเขาเป็นคนเวลาเขาพูดอะเขาไม่ได้คิดอะไรถึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาละ
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล
มาละเห็นไหมพี่
้ว
จบ
Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่ง สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวอีกครั้งใน Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่งค่ะ รายการของสาวเหงาที่อยากมีเพื่อนมาเมาที่บ้านนะจ๊ะและวันนี้เราได้สองสาวเป็นศิลปินคู่หูดูโอจากบ้าน XOXO Entertainment บอกเลยว่าตอนนี้กำลังแบบมาแรงแบบ แซงทุกโค้งตอนนี้เลย ไม่ให้เสียเวลาไปเจอกับเขากันเลย JustmineNika ค่ะ
เย้
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอเค let's go สวัสดีค่ะ Hi guys พวกเรา JustmineNika นะคะ
สวัสดีค่ะ Hi guys พวกเราจัสมินิก้านะคะ
Jasmine ค่ะ
นิก้าค่ะเอ๊
วันนี้มาที่บ้านดิฉันเราจะต้องมาแบบทำกิจกรรมพูดคุยกันนิดหนึ่งพร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยกับช่วง knock knock เคาะเคาะจ้า มาบ้านเพื่อนก็ต้องมีแบบของติดไม้ติดมือมา
โอ้ย
วันนี้สองสาวมีอะไรติดไม้ติดมือมาที่บ้านดิฉัน
หนูจะบอกว่าเป็นของที่พิเศษนิดนึง
ใช่ค่ะ rare
สัมผัสไม่ได้แต่ใช้หูฟังและใช้ตา
ฮะ
เออ
ดูได
ใช้
นั่นก็คือ
่
เพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเราค่ะ
รักจริงแค่เมื่อวานค่ะเออเอามาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไหนๆมาบ้านพี่ปิวทั้งทีอยากฟังสดๆสักนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตขายท่อนขาย
เออ
ของเรากันเลยละกันที่
ที่
ให้เธอทั้งใจ ไม่
มา
ได้ให้ทุกวัน เธอต้องการแค่นี้ เธอก็ได้แค่นั้นจบเพียงนี้นี่ฉันว่า fair
Love you
everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน
แต่ ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
โอ๊ย ขนลุก ขนลุกเลยใครอยากดูสามารถดูได้ที่ไหนเพลงนี้
เพลงนี้นะคะก็สามารถดูได้ที่ YouTube ของ XOXO Entertainment ค่ะทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะใช่ฝากไปดูกันด้วย
จ้าใครอยากติดตามก็ไปติดตามสองสาวกันได้นะจ๊ะ อันนี้เป็น feel แบบว่าละลายพฤติกรรมเข้าบ้านปุ๊บเราก็มีการละลายพฤติกรรมกันก่อน แต่ว่าเรายังไม่ได้จบแค่นี้บ้านเพื่อนเราก็ต้องมีกิจกรรมทำที่ใหญ่โตกว่านี้ เราไปเข้าสู่ช่วงหาทำค่ะ
หาทำ
ซึ่งวันนี้เราจะทดสอบความเป็นนักร้องของทั้งสองคน เราจะหาเพลงที่ไม่ใช่ R&B แล้วให้ทั้งสองคนร้องแบบ R&B ลองคิดดูก่อนสิว่าตอนนี้เพลงอะไรที่ดูแบบว่าไม่ใกล้กับความเป็น R&B แต่ว่าเราจะเอามาทำให้เป็น R&B
ให้ไม่เหมือน R&B เอาในค่ายดีไหมคะ
เป็นในค่ายดีกว่าในค่ายดีกว่าแบบเราน่าจะได้ยินเพลงนี้
เอ๊ะ เฮ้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  นั่นก็คือเพลง
อันนี้เป็น R&B นะ
อ๋อ
พร้อมแล้วกับ Life Boy เวอร์ชัน R&B ให้สัญญาณกันได้เลย
One two
พูดไปว่าปล่อย
พูดไปก็ไล่บอยเจออย่างนี้ก็บ่อยบ่อย
เอาแต่ให้ฉันต้องคอ
Life boy
ย เอาอย่างงี้สักหน่อย
ฉัน
อย่าปล่อยให้ร่มบ่จอย
อันนึงเราก็บอกรักกัน อีกวันไม่มีความสำคัญ
คนอย่างเธอพูดไปก็ life boy
Yeah
ได้อยู่ไหม
ได้
แต่เมื่อกี้แอบได้ยินพี่จัสมินกระซิบมาว่า ถ้ามันไม่ใช่เวอร์ชัน R&B มันเป็นเวอร์ชันอื่นได้อีกนะ
ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันที่หนูคิดว่าหนูน่าจะถนัดด้วยเช่นกัน
เราสองคนค่อนข้างที่จะ
นั่นก็คือเวอร์ชัน
เวอร์ชันหมอลำแล้วก็ลูกทุ่ง
เอาละเอาละนี่ละ
เอาละคือปกติ Life Boy มันจะมีจังหวะพูดไปกัน Life Boy เจออย่างนี้ก็ boy boy
อยู่แล้ว
คราวนี้ลูกทุ่งไหวปะล่ะลูกทุ่งไหวไหมลูกทุ่งหมอลำไหวไหม
เพิ่มเข้าไปหมอลำเพิ่มเข้าไป
ลองได้ค่ะพี่หนูน่าจะถนัดเลย
อ่ะลูกทุ่งหมอลำ
ให้นางขึ้นก่อนเดี๋ยวนี่ตาม
พูดไปก็ไล่ปล่อยเจออย่างงี้ก็ปล่อยปล่อยโอ๊ยเอาแต่ให้ฉันต้องคอยไล่ปล่อยเฮ้อเอาอย่างงี้ชัดเด้อเออแต่ต้องปล่อยจอยเรื่องนั้นก็บอกรักกัน
เอ๊ะ
ในความสำคัญ
ก็พูดไปก็เลยบอกเฮ้เยอะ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 
ก็ไล่ปล่อย
นี่คือความเป็นจัสมินนิก้าของจริง มาบ้านเพื่อนเรามีเล่นเรามีอะไรกันแล้ว เราก็ต้องมีพูดคุย เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วง ไม่ใช่เพื่อนไม่กล้าถามนะแก เรามาถามกันเลยกับข้อแรก
โอ้ยดึงดราม่าเลยเหรอคะแป๊บนึงค่ะ
เราดึงเลยเราอยากรู้ว่าเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เราสองคนเนี่ยรู้สึกว่าแบบหูเราสนิทกันขนาดนี้เลยเหรอพี่จ๋า
แป๊บนึงนะคะ อ๋อยังไม่เป็นเรื่องดราม่าเป็นเรื่องสนิทกัน
ไม่ดราม่าไม่ดราม่าแต่แค่แบบอยากรู้ว่าตั้งแต่ประกวดตั้งแต่ที่แบบเราอยู่เป็นแบบจัสมินนิก้าจนถึงตอนนี้มันมีเหตุการณ์ไหน
คือสำหรับหนูตอนนี้มันหลายเหตุการณ์เกินจนแบบ หนูไม่รู้จะเอาเหตุการณ์ไหนมาพูด
คือพูดง่ายๆเลยอะค่ะ หนูคิดว่าการที่เราจะ
<laughs> อ่า
การที่เราจะสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
หนูรู้สึกว่ามันจะต้องผ่านแบบอะไรมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
บางทีมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มัน memorable มาก แต่ว่าอยู่ด้วยกันนานมากพอแล้วอยู่ด้วยกัน่ตลอดอะค่ะ
อืม ใช
มันจะทำให้สนิทกันมากขึ้น
ใช่
ไม่ใช่แค่ว่าแบบเวลาไปเที่ยวแบบด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็แบบเออมีความสุขด้วยกัน แต่ว่าการที่มันสนิทมากขึ้นอะมันหมายถึงว่าแบบ เราเจอหลาย ๆ อย่างมาด้วยกัน เราเจอสิ่งที่แบบไม่ได้ happy เราเจอสิ่งที่แบบทะเลาะกันบ้างนอยกันบ้าง
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือพอเรารู้แล้วว่าเพื่อนเราอ่ะเป็นแบบนี้เขาเนี้ยเป็นแบบเนี้ยแต่แบบโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเธอเป็นแบบนี้มันมีแต่ว่าฉันก็โอเคยอมรับได้ แล้วก็แบบ
การยอมรับอะเนาะ
ก็จบแล้วมันก็เลยทำให้สนิทกัน
เออแต่
มากกว่า คือมันมีหลายเรื่องราวหลายเกิน
หลายเรื่อง
มันเยอะ
อะไรอย่างเงี้
ราว
มากแต่ว่าอันนึงที่หนูรู้สึกว่ามันมีช่วงที่เราเนี่ยอยู่ด้วยกันเกือบ24ชั่วโมงในทุกวันค่ะ
ยค่ะใช่
โอ้ย
เพราะว่าตอนนั้นเราเป็น roommate กันด้วยอะไรอะเป็นอะไร
อยู่ด้วยกัน
เกือบ 24 ชั่วโมง
เกือบ24 ชั่วโมงในทุกวัน
ก่อน Day แล้วก็ Day แรกๆค่ะคือตอนนั้นเราเป็น
อื
roommate กันด้วยแล้วคือเราอะตัวติดกันใช้คำว่าตัวติดกันเลยแหละเพราะว่าแบบว่าไปไหนด้วยกันตลอดด้วยความเป็น
ม
roommate ไปทำงานก็ไปพร้อมกันเพราะว่าเราก็ไปทำงานที่เดียวกันเพราะว่าเราเป็นดูโอกัน
อืม อืม
แล้วก็ไปซ้อมพร้อมกันกลับบ้านพร้อมกันกินนอนดูทุกอย่างคือมันพร้อมกันไปหมดเลยอะค่ะ
เรียกว่าเห็นด้วยกันมาแบบ
ใช่มันก็เลยสนิทกันใช่ค่ะ
เกือบ 24 ชั่วโมง
หนูว่ามันอยู่ที่ personality อะไรแบบของสองคนด้วยค่ะ
อืมอืม
อ่า
แบบถ้าหนูไปเจอคนที่ไม่ open มาก
อืม
ก็อาจจะไม่ได้สนิทกันมาก
อืม
นิสัยไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครที่มีแบบอีโก้ที่เยอะ
ไม่เหมือนเลย ใช
มันยอมลดมันยอมเพิ่มอะไรเงี้ยมันยอมฟังกัน
่
เรียกว่าส่งเสริมกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าได้รู้จักเขาจริงๆอ่ะคือหนูไปนอนห้องเขาตอนแรกที่เรายังไม่ได้เป็น roommate กัน
อ่า
ตอนนั้นเอาจริงว่าหนู <laughs> แต่ละเหตุการณ์เนาะคือหนูเกร็งนะหนูพูดตรงๆหนูเกร็งแล้วก็หนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ positive อะแต่เขาเป็นคนพูดเก่งแต่ไม่ได้หมายถึงว่าพูดมากนะ
อืม
แต่เป็นคนพูดเก่งพูดสิ่งที่ดีอะค่ะ
อ่า
แต่เอาจริงๆตอนแรกหนูอะแอบคิดว่า เราจะสนิทกับเขาได้ไหม
อื
ในความคิดของหนูนะคะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูอะจะเปิดให้เขาได้ไหม
ม ขนาดไหน
แล้วมันก็มีบางอย่างที่เขาทำให้หนูเปิดรับได้อะค่ะเออเฮ้ยมันคือสิ่งที่ดีนะมันไม่ใช่สิ่งที่แย่นะมันคือแบบเออเขาทำให้หนูรู้สึกว่าบางอย่างที่หนูไม่สามารถคิดบวกได้เขาก็ทำให้หนูคิดบวกได้อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าเออเราเปิดใจกับเขามากขึ้นในตอนนั้น
คราวนี้อยากรู้เลยเมื่อกี้เราพูดแล้วเราเล่าไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันจะเป็นคำถามต่อไปคือเหตุการณ์หรือว่า moment ไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจเพื่อนคนนี้จังเลย
เอาจริงถ้าสำหรับหนูหนูก็ถ้าไม่ใช่กล้าก็คงมองไม่ออกว่าใครจะมาทำงานด้วยกันได้อะค่ะ อะไร หมายถึงว่าแบบเออนั่นแหละค่ะแบบว่าก็มองไม่ออกอ่ะมันเป็นใครไม่ได้ก็โชคดีที่เป็นแบบเนี้ย
แบบเนี้ย
แหละออกมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบคนนี้แหละ เออ อืม
ใช่
งั้นพี่อยากรู้ว่าที่เรารู้สึกว่าเราโชคดีอะเราประทับใจเลยตัวพี่ก้า
คือหนูว่า คือไม่คือหนูจะชอบแบบโอ๊ยกล้า
เออเออเออ
คือเขาเป็นคนที่เงียบให้หนูได้
อืมอ่า
ได้ประทับใจหนึ่งเลยคือเขาเป็นคนที่เงียบให้หนูได้
เออ
สองคือเขาเป็นคนที่สามารถที่จะรับฟังได้คือเขาให้คำปรึกษาเราได้มีเหตุผลไม่มีไม่ว่ากัน
ให้คำปรึกษาไว้ก่อน
เขาให้คำปรึกษาเราได้
เออ
เขาพร้อมที่สำคัญเลยเวลาจะเมาอะไรกันอ่ะเขาจะอยากรู้เรื่องของเราตลอดมันเลยทำให้สนุก
เดี๋ยว มันคือเรื่องดีไม่ดีวะเนี่ย
เป็นผู้ฟังที่ดี
<laughs> เขาจะตาเป็นประกายพิเศษค่ะ
อ๋อแหละโอเคเรื่องนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคเราฟัง
จริงเหรอ เฮ้ยยังไงต่อสิอย่างเงี้ยเขาจะดูแบบมีความสุขเป็นพิเศษก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แหละเพราะปกติเวลาเราเล่าอะไรให้ใครฟังก็จะแบบอ๋อ
เออไปเพื่อน เออ
แต่ถ้าเป็นเขาก็จะแบบ
เออ อืม
จริงป่ะ อ๋อแล้วยังไงต่อละทีเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ inner มันมา
inner มันมา
ใช
อันนี้แสดงถึงความใส่ใจ
่
เป็นหนึ่งในความประทับใจ
ใช
ที่แบบถ้าไม่ใช่พี่ก้า
่
มันจะเป็นใคร
ใช่แล้วก็โทษทำงานด้วยกันถ้าไม่ใช่ก้าวคงทำไม่ได้อะค่ะ
อืม เลยเหรอ
จริงใครจะมาร้องได้กับเราอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
JustmineNika มันต้องเราแค่สองคนเท่านั้นรักจริงแค่เมื่อวานเออขาย
เออ เออ อย่างแรกคือเขาทำให้เราชิลขึ้นค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนค่อนข้างซีเรียส บางทีก็ซีเรียสกับเรื่องที่อาจจะไม่ควรซีเรียสจนเกินไปอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออที่จริงเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ หมายถึงว่าไม่ถึงขั้นต้อง strict อะแต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยกล้า strict ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็หมายถึงบอกเราอะไรเงี้ยอันนี้ก็ประทับใจที่เขาแบบปลดล็อกเราได้ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ เป็นไร แล้วก็เขาเป็นคน entertain อะค่ะ คือเขาทำให้หนูแบบ happy มากขึ้นอะพวกสิ่งที่ positive อะเขาทำให้มันเกิดขึ้น ในชีวิตหนูได้อะไรเงี้ย อย่างที่สองเขาก็รับฟังเหมือนกันค่ะ รับฟังในสิ่งที่บางทีหนูอาจจะไม่ได้อยากบอกใคร แต่ว่าหนูก็อยากบอกเขาเล่าอยากเล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ย ที่จริงอะคนอาจจะมองว่าเขาเป็นคนแบบขี้เล่นใช่ไหม แต่ที่จริงเขาเป็นคนจริงจังนะ ในมุมที่จะจริงจังเขาก็จริงจังเลยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าดีค่ะที่แบบในบางมุมเขาก็จริงจังให้กับเราได้ หมายถึงว่า เป็นที่ปรึกษาในหลาย ๆ เรื่องให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ ใช
คือในวัน่ที่เราเป็นผู้ฟังเราก็ช่วย support เขา
ใช
ในวัน่ที่เราอยากได้ผู้ฟัง เขาก็เป็นคนนั้นให้เราได้โอ้ย
เขาก็เป็นให้ได้ใช่ ใช่
อยากรู้ว่าเนี่ยที่บอกกันเลยว่า เราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีแบบโกรธกันงอนกันแบบกระยุ่งกระยิ่งกระยุ่งกระยิงยิ่งเป็นแบบสองสาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเรื่องไหนที่เราเคยแบบงอนกันหรือน้อยใจกัน ขอเป็นเรื่องที่เล็กที่สุดที่คิดว่า เราพอจะน้อยใจคนคนนี้ได้
น้อยอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
น้อยอ่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของความ misunderstanding ซะมากกว่าค่ะคือ communication ผิดพลาดสนทนากันผิดค่ะ
อืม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  อืม
ทำให้แบบ
เข้าใจกันผิด
คือเอามันยกตัวอย่างได้ยากเพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยในการสนทนาผิดพลาด
<laughs> ใช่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 
เช่น
สมมติเวลาเราพูดอะไรไป เขาจะคิดเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช
แต่ความจ่ริงเราไม่ได้คิดอะไร หรือเวลาที่เขาคิดพูดอะไรมา เราจะคิดเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาไม่ได้คิด
จะเป็นอย่างนั้น
แบบนั้นทำให้เราแบบเอ้ยทำไมมันทำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความจริงแล้วอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจ
อืม ไม่
หรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยใช่
ได้คิดอะไรใช่อาจจะเป็นการตีความหมายของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันหรือว่าการเอาไปคิดมากสำหรับหนูนะหนูบางที
ใช่
อืม
หนูเอาไปคิดมากเองอะไรเงี้ยมันก็เป็น
ซึ่งบางทีอ่ะ พี่รู้ป่ะหนูก็กินข้าวปกติแบบ
เอาละเอาละเอาละ
แต่ว่าในอีก part หนึ่งกล้านั่งนั่งคิดแหละ ว่า คือฉันทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นอย่างงี้
ก็คือ ใช่ใช่คือเป็นคนคิดมากไงเนี่ยคือเขาเป็นคนเวลาเขาพูดอะเขาไม่ได้คิดอะไร
จริงเหรอ
เฮ้ย
หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาละ
เอาแล้วเอาแล
มาละเห็นไหมพี่
้ว
จบ
จบเลยช็อต
จบละ
ช็อต feel มากเมื่อกี้
ไม่ใช่ มันไม่ใช่การไม่คิดอะไรเลย แต่หมายถึงว่าเวลาเธอพูดอะเธอจะพูดออกมาแบบตรงๆไงเขาเป็นคนพูดตรงๆ แต่ว่าพอเราอะเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาคิดอย่างนี้นะ หรือว่าเขาแบบเฮ้ยเขาพูดอย่างนี้เพราะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนคิดมากไง
ซึ่งความจริงอะเราหมายความยังไงอะเราก็หมายความแบบนั้นเลยแล้วมันชอบไปตีความสลับ
หมายความอย่างนั้น เอ อใช่
พี่ก้าก็คือเป็นเรื่องเดียวกันเลยคือเป็นเรื่อง communication อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่คล้ายๆกันเลยเป็นแบบนี้
แต่ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบผิดใจน้อยใจงอนกัน
โอ้ยเป็นเรื่องปกติค่ะมีเยอะจนไม่สามารถที่จะแบบ
ใช่แต่มันไม่เคยไม่แต่ไม่เคยเป็นเรื่องใหญ่
คิดได้คือมันเป็น ใช่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
มันเป็นเรื่องเล็กเออ
มันเป็นเรื่องเล็กที่แบบเหมือนเรากับเพื่อนก็เป็นหลายๆคนเพราะว่า
ใช
ถ้าจะอ่ยู่ด้วยกันตลอดมันแบบมัน happy ตลอดก็แปล
ก็เป็นไปไม่ได้เนาะเออมันก็ต้องมีบ้างแบบ
กๆมันใช่
กระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ เพราะว่าคนเรานิสัยไม่เหมือนกัน
ใช่
บางทีเราก็อยู่กับตัวเองเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลย <laughs> เราจะไปเข้าใจคนอื่นก็ยากอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เป็นไปได้
ใช่ใช่
มีสิ่งไหนที่เราเคยทำหรือที่เราเคยคิดแต่ว่าอีกคนไม่รู้
เอ้ยนึกออกแล้วเหรอ ขำรอแล้วอ่ะ
พี่จัสมินว่าไง
แต่แบบไม่เคยทำแต่ก็คิดว่าควรทำอะแต่แบบไม่ได้ทำ
ควรทำ
สิ่งนี้พี่กล้ารู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ตลกมาก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยน่ากลัว
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อ๋ออ๋อ
หนูเป็นคนชอบแกล้งอะค่ะ หนูชอบแกล้งกล้าหนูชอบ
จริง เขาชอบ
หรือแบบ คือเอาถ้าเกิดก่อนเลยอะแบบเวลาที่เขามานอนห้อง หรือว่าเมื่อก่อนตอนอยู่ด้วยกัน มันมีครั้งหนึงที่หนูไปหลบอยู่ใน <laughs> อ่ะเล่าเรื่องนี้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวมันมีครั้งหนึงหนูไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
เฮ้ยอันนี้ไม่ชอบเลย
หนูจะแกล้งเขา
อันนี้แบบ
แล้วมันก็นอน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 ใช่ปะเพราะหนูก็แบบเปิดประตูแอ๊ะแล้วหนูก็ทำอย่างนี้ แล้วมันกรี๊ดแล้วมันร้องไห้มันตกใจ
พี่มันน่ากลัวมากคือตอนนั้นหนูนอนอยู่ใช่ไหมคะแล้วคือจัดมันก็แบบเออเข้าไปในตู้แล้วแบบ
กล้ากล้าแบบเข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้วก็แบบ
แล้วจัดมันทำหน้าตาน่ากลัวมากคือหมายถึงว่า
ไม่น่ารักหนูยิ้มให้แต่ว่ายิ้ม
ยิ้มให้
ไม่ถึงขั้นร้องไห้แบบโฮนะแต่มันคือการน้ำตาไหลแล้วหัวเราะอะแบบกลัวมากน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันตกใจ
เล่นอะไรกัน
ใช่
มันเคยมีครั้งหนึ่งเขากำลังกลับมาจากห้องเลยคอนโดก็เปิดประตูแล้วหนูแบบหนูจะไปหลบหนูชอบหลบเขาเวลาเขาเข้าห้องหนูก็เลยไปหลบปุ๊บ
อืมอืม
เอากองตูดอยู่ตรงหลังเตียงพี่มันเกือบ5 นาทีอะพี่มันก็เดินหาไม่มันไม่สนใจไม่สนใจว่าหนูว่าหลบ
หาไม่เจอ อ๋อ ไม่คิดว่ามันอะอยู่ในห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบใช
ก็ไม่ได้หาไม่ได้ตั้งใจ่หา
หนูก็อยู่กันนะแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะมาแล้วเดี๋ยวจะมาแล้วไม่ต้องอยู่บนโซฟานั่งกินข้าวหนูก็เลยเดินออกมาแล้วก็ไม่เลยก็คือแบบนี้
ก็ปกติก็แบบคือบางทีก็เข้าไปก็มันก็อยู่ในห้องน้ำมันก็ทำอะไรของมันเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ว่าเพื่อนแบบซ่อนเนี่ยเราก็คิดว่าแบบอยู่ในห้องน้ำ
ไม่ได้คือเพื่อนอยากให้เราหาแหละ
เออ
นั่นเหมือนเด็กเลยเนาะ
อ่ะแล้วสิ่งนั้นที่เราบอกว่าที่เราอยากจะทำแล้วเพื่อนไม่รู้คืออะไร
แต่ คือมันมีคืนหนึ่งค่ะพี่แจ๊คไม่ใช่อันนั้นมัน The Girls Radio
เอ้ย
ไม่เข้ามุกอะหนูว่าแบบเขานอนหลับปุ๋ยละแล้วหนูแบบในหัวหนูอะหนูคิดว่าหนูอะ แกล้งเขาดีไหมหนูจะแบบอาจจะดึงเขาลงมาจากเตียงตอนแรก
โอ้โห โหดร้ายมาก
แบบดึงขาแต่ไม่ได้ให้ตกลงมาแผ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ดึงเล่นใช่ไหม
แต่เห็นสภาพเขานอนอยู่บนเตียงแล้วมันแบบหน้ามันไปแล้วอะมันหลับสนิทแล้วอะเราก็ได้แต่คิดแต่เราหัวเราะเองอะไรแต่ไม่เคยบอก
ในหัวเราอะ execution มันเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่า
เพราะว่ามันตลกแน่นอนใช่มันยังไม่ทำหนูก็จบอยู่แค่นั้นแต่หนูไม่เคยบอกเขาเพราะว่าก็ไม่รู้จะบอกทำไมอะว่าแบบรู้ป่ะเมื่อคืนจะดึง
แต่หน้างานมันยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยว
ขาเลยนะก็ไม่คิดว่ามันจะต้องบอกอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคำถามแบบนี้ด้วยอะ
เออเออ
คราวนี้รู้แล้วนะว่าถ้าไปที่ห้องปุ๊บการนอนเราต้องห่มผ้าให้เรียบร้อย
เออ การนอน การนอนหนูคือไม่ได้ละของหนูยากมากอ่ะเพราะว่าจะมีเป็นคนชอบแกล้งอะแต่หนูไม่ค่อยแบบอ๋อรู้แล้ว โกรธกันนะ <laughs> คือตอนนั้นอะมันมีตอนหนึ่งที่คือเราอะเราใช้ของแยกกันใช่ไหมคะ <laughs> ไม่มันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นหรอกคือสบู่หนูมันหมด
อ๋อ
หนูก็เลยใช้สบู่เขาเออสบู่กดไงเห็นไหมเออไม่ใช่เรื่องร้ายแต่ว่าไม่ได้บอกแค่นั้นแหละ
เรื่องนิดเดียวเอง
ใช้แบบไม่ได้บอกกัน
ก็คิดไว้อยู่แล้วว่ามันต้องมีบ้างแต่ว่าไม่เป็นไร
เพราะว่า อาบน้ำอาบน้ำเหมือนกัน
ซึ่งคิดไว้อยู่แล้วด้วยว่าต้องมีบ้าง
กูก็ซื้อ บางทีก็ซื้อมาให้ใช้ด้วยกันนะไม่ได้ว่าใช่
เออ
แต่ว่าความจริงแล้วว่าหนูนับ ml ไว้
อุ้ย
ว่าที่อาบน้ำของหนูมันลดไปกี่ ml ทุกครั้งที่หนูอาบน้ำแล้ว
Oh my god
แล้วส่งบินเบิก
ใช่ส่งบินเบิก
ใช่เดี๋ยวต้องมีเบิกทีหลังแล้วตอนเนี้ยรู้ละ
ก็บอกว่าคุยกับสองสาวแล้วแบบ energy คือล้นเหลือจริงๆทั้งความสนิทกันทั้งความแบบประทับใจทั้งที่แกล้งกันคราวนี้อยากรู้เข้าสู่คำถามสุดท้ายด้วยความที่เราทำงานมาเนี่ยเรามองความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนความเป็น JustmineNika เนี่ยในอีกสัก3 ปีข้างหน้าเรามองตัวเองแบบความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นยังไง
ถ้าให้หนูพูดความจริงคือ3 ปีมันแป๊บเดียวอะค่ะ
ใช่แป๊บเดียว
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราทำงานยังมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันอยู่เงี้ยค่ะเราก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าความจริงแล้วเราจะอยู่ด้วยกันให้ได้นานเท่าไหร่
อืม อืม
เราต้อง Live in the moment เหมือนเวลาเรามีเพื่อนทุกคนที่มีเพื่อนเราจะไม่ได้คิดว่าเราจะอยู่กับเขานานเท่าไหร่
อืม
เพื่อนก็คือเพื่อน บางทีไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็ได้ แค่คุยกันแค่วันเดียวแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะสมมติ 6 เดือนกลับมาคุยกันวันเดียว ถ้ามันคือเพื่อนมันก็ยังรู้สึกสนิทกันเหมือน
คลิก
มันซิงก์กันเหมือนเดิม
เดิม ใช่ค่ะหนูเลยรู้สึกว่าหนูไม่ได้มองว่ามันจะต้องเป็นแบบไหน หนูคิดว่ามันก็คือจะต้อง flow ไป
อืม
ด้วยกัน ถ้าจะเป็นเพื่อนกันใช่ค่ะ
อืม
เออคำตอบนี้ดีอ่ะจริงๆเป็นอย่างที่พี่จัสบอกเลยจริงๆคือมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะประมาณนั้นเลย
เออพี่กาล่ะ
หนูว่าเราก็คงยังสนิทกันเหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเราก็ใกล้จบกันจะมีก็ปีสี่หนูปีสามหนูคิดว่ามันอาจจะมีระยะที่ห่างกันมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหนูรู้สึกว่าความสนิทของเราจะยังเหมือนเดิมค่ะการพูดคุยอะไรเงี้ยก็จะยังเหมือนเดิมคิดว่าการนัดไปเที่ยวการแบบจะไปไหนด้วยกันก็คงยังเหมือนเดิม ใช่ใน่
ใช
การแบบนัดกันเอ้ยเที่ยวนู่นไหมเที่ยวนี่ไหมหรือว่าการแบบคุยปรึกษากันอะไรเงี้ยหนูว่ามันก็ยังเหมือนเดิมอาจจะบางทีอาจจะไม่ได้เจอตัวกันเหมือนเดิมหมายถึงว่าแบบบ่อยเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นการคุยกันเหมือนเดิม
เพราะว่าเอาจริงๆมันทำงานด้วยกันมันเจอกันบ่อย แต่ว่า
อืม
ความจริงเวลาเป็นนัดเป็นนู่นนี่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆ เวลานัดกันไม่เคยได้ไป
ไม่เคยได้ไป
นัด10 โมงมา
11
เอ็ด
12บ้าง
อ่ะต้องบอกว่าสนุกสนานและได้รู้จักกับ JustmineNika ไปแบบเต็มๆเลยนะจ๊ะแต่ก่อนที่สองสาวจะจากกันไปอยากจะให้ทั้งสองสาวฝากผลงานหนึ่งว่าถ้าอยากติดตาม JustmineNika หรือย้อนดูผลงานเก่าๆดูได้ทางไหนอะไรยังไงได้บ้าง
พวกเรา JustmineNika นะคะ ออกเพลงมาแล้วค่ะ มีชื่อเพลงว่ารักจริงแค่เมื่อวานนะคะ ทุกคนสามารถ search ได้ที่ XOXO Entertainment
ใช่ค่ะ แล้วก็ดู MV เนาะได้ที่ XOXO Entertainment แล้วก็ฟังเพลงได้ทุก streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครเขาอยากฟังเพลงเพิ่มเติมแบบ
เอ้ย
เราไม่ได้ออกมาแค่เพลงเดียว เรามีเพลงมา 3-4 เพลง
ใช่
ก็มีในช่อง XOXO Entertainment search คำว่า JustmineNika ก็ขึ้นค่ะแล้วก็มีของ
ขึ้นค่ะ
RS ด้วยนะคะ JustmineNika ก็สามารถไปดูได้ฉากเล่นน้ำตาแล้วก็ฟังกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ฉากเรียกน้ำตา ต่าง
ฝากผลงานของน้องๆทั้งสองคน JustmineNika ด้วยนะคะดีใจมากๆที่ทั้งสองคนมาในวันนี้นะคะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ๆขอบคุณค่ะ ยินดีมาก
subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะสัปดาห์ถัดไปจะเป็นใครมาเมาที่บ้านจะเป็นสาวๆหนุ่มๆแก๊งไหนฝากติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบา
ๆ บ๊ายบาย
ย
เฮ้ยบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะโอ้ยมีกล้องนี้ด้วยค่ะพี่อ้า